สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนบัญชีพื้นฐานบทที่ 2 ในบทนี้เราจะมาเจาะลึก 3 หัวใจสำคัญที่ผู้ประกอบการทุกคนต้องรู้นั่นคืองบการเงินสมการบัญชี และผังบัญชีค่ะถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยว่า 3 สิ่งนี้จะช่วยให้คุณอ่านสุขภาพทางการเงินของกิจการได้อย่างไร งบการเงิน Financial Statements งบการเงินคือรายงานที่แสดงผลการดำเนินงานและฐานะการเงินของกิจการ ซึ่งประกอบด้วยหลายส่วน แต่ส่วนสำคัญที่เราจะเน้นมี 3 งบหลักคืองบดุล งบกำไรขาดทุน และงบกำไรสะสม งบดุล Balance Sheet 1. งบดุลหรืองบแสดงฐานะการเงินจะแสดงฐานะของกิจการณวันใดวันหนึ่ง ซึ่งสะท้อนหลักการของสมการบัญชี ที่เราจะพูดถึงในภายหลัง องค์ประกอบแรกคือสินทรัพย์ assets คือทรัพยากรที่มีคุณค่า ซึ่งแบ่งเป็นสินทรัพย์หมุนเวียนเช่นเงินสดลูกหนี้การค้าสินค้าคงเหลือและสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนเช่นที่ดินอาคารอุปกรณ์ องค์ประกอบที่สองคือหนี้สิน liabilities คือภาระผูกพันที่ต้องชำระคืน ซึ่งก็แบ่งเป็นหนี้สินหมุนเวียนที่ต้องชำระภายใน1ปี เช่นเจ้าหนี้การค้าตั๋วเงินจ่าย และหนี้สินไม่หมุนเวียนเช่นเงินกู้ระยะยาว องค์ประกอบที่3คือส่วนของเจ้าของ คือส่วนได้เสียที่เหลือหลังจากหักหนี้สินทั้งหมดออกไปแล้ว ซึ่งจะแสดงถึงทุนและกำไรสะสมของเจ้าของกิจการ และนี่คือตัวอย่างรูปแบบของงบดุล ซึ่งผลรวมของสินทรัพย์จะต้องเท่ากับหนี้สินรวมกับส่วนของเจ้าของเสมอ งบกำไรขาดทุน Income Statement 2. งบกำไรขาดทุนคือรายงานผลการดำเนินงานของกิจการในช่วงเวลาหนึ่งเพื่อดูว่ากิจการมีกำไรหรือขาดทุน งบนี้ประกอบด้วย 2 ส่วนหลัก รายได้เช่นรายได้จากการขายหรือบริการและค่าใช้จ่ายเช่นเงินเดือนค่าสาธารณูปโภคค่าโฆษณา เราสามารถทำได้สองรูปแบบคือแบบหลายขั้นตอนและแบบขั้นตอนเดียว แต่ไม่ว่าจะรูปแบบใดถ้ารายได้มากกว่าค่าใช้จ่ายก็คือกำไร และถ้าค่าใช้จ่ายมากกว่าก็คือขาดทุนค่ะ งบกำไรสะสม Retained Earnings Statement 3. งบกำไรสะสมเป็นรายงานที่เชื่อมโยงระหว่างงบกำไรขาดทุนและงบดุลโดยแสดงการสะสมของกำไรสุทธิหรือขาดทุนสุทธิของกิจการสูตรง่ายๆ คือ กำไรสะสมต้นงวดบวกกำไรสุทธิหักเงินปันผลจ่ายเท่ากับกำไรสะสมปลายงวด สมการบัญชี Accounting Equation ต่อมาคือหลักฐานของวิชาบัญชีทั้งหมดสมการบัญชี Accounting Equation ซึ่งมีความสัมพันธ์ดังนี้ค่ะ สินทรัพย์เท่ากับหนี้สินบวก ส่วนของเจ้าของ หลักการนี้สำคัญมากเพราะทุกรายการค้าที่เกิดขึ้นจะต้องทำให้สมการนี้เกิดความสมดุลเสมอ ผังบัญชี Chart of Accounts สุดท้ายคือผังบัญชี Chart of Accounts ซึ่งคือการกำหนดชื่อและเลขที่บัญชีให้เป็นหมวดหมู่มีหลักเกณฑ์ ระบบบัญชีแบ่งออกเป็น 5 หมวดหลักๆ ดังนี้ หมวด 1 สินทรัพย์ หมวด 2 หนี้สิน หมวด 3 ส่วนของเจ้าของ หมวด 4 รายได้ และหมวด 5 ค่าใช้จ่าย การกำหนดเลขที่บัญชีช่วยให้การบันทึกบัญชี และการจัดทำรายงานเป็นระบบและรวดเร็วขึ้นมากค่ะ
สรุปแล้วงบการเงินบอกสุขภาพสมการบัญชีบอกความสมดุล และผังบัญชีบอกความมีระบบระเบียบในกิจการข้าหวังว่าเนื้อหาในบทนี้ จะเป็นประโยชน์นะคะอย่าลืมทบทวน และลองทำแบบฝึกหัดดูแล้วพบกันใหม่ในบทเรียนถัดไปสวัสดีค่ะ